ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่มีความสำคัญมากๆนั่นคือท่านผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่บ้านท่าอ่างของเราวันนี้นะคะท่านจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าท่านทำอย่างไรถึงสยบทุกสิ่งทุกอย่างในชุมชนให้อยู่ในสภาวะปกติได้รวดเร็ว มากๆเชิญค่ะท่านผู้ใหญ่คะ
ส่วนหนึ่งนะครับหลังจากที่เราทราบ นะครับลูกบ้านติด เชื้อไวรัสโควิดนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวผมเองนั้นเราก็ลงพื้นที่นะครับตั้งแต่วันทราบข่าววันแรกนะครับพร้อมกับผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าอ่างนะครับ นะครับแล้วก็ ลงพื้นที่แล้วก็ทราบข่าวว่าผู้ป่วยรายแรกที่ติดอยู่เนี่ยนะครับติดเชื้อ ที่เดินทางไปที่ ที่โรงพยาบาลมทสนะครับ แล้วก็ส่งไปที่มหาราชเนี่ยนะครับ อันนี้หลังจากนั้นเราก็ลงพื้นที่เพื่อที่ทำความเข้าใจในในครอบครัวที่ติดเชื้อนะครับ กับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคนั่นแหละนะครับ ซึ่งผมก็ได้รู้แนวทางในการทำงานของเจ้าหน้าที่สอบสวนโรค นะครับแล้วก็พยายามดูแลนะครับคนในครัวเรือนเพราะว่าพอตรวจสอบแล้วเนี่ย นะครับในครัวเรือนเนี่ยมีทั้งหมดเก้าคน พอเก้าคนเนี่ยมันจะเกิดความยุ่งยากในการการดูแลคนในครอบครัวก่อนนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยปัญหาที่กังวลที่สุดคือคนในครอบครัว นะครับหลังจากนั้นเราก็ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคแล้วก็พยายามทำงาน นะครับหลังจาก ซึ่งเราไม่รู้เป็นโรคใหม่นะครับเป็นโรคใหม่เราก็ไม่รู้ว่าแนวทางการทำงานเนี่ยจะทำอย่างไรแม้ผมเองลงไปวันแรกเลยผมไม่มีหน้ากากแต่ก็ต้องลงครับ นะครับ ก็อยู่ระยะห่างจากข่าวที่เราได้ได้รับต่างๆว่าโรคนี้เราจะดูแล ตัวเราอย่างไรนะครับจะดูแลลูกบ้านอย่างไร นะครับก็ลงพื้นที่ตลอดนะครับ คราวนี้หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการขยายผลต่างๆก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรค นะครับก็ผมก็ทำก่อนล่วงหน้าเลยนะครับผมบอกตรงว่าพอพอรู้แนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับผมก็เจาะไปทุกเจาะไปทุกทุกครอบครัวนะครับที่ที่ที่เป็นข่าวมาเนี่ย นะครับก็ คราวนี้หลังจากตรงนี้นะครับพอติดรายแรก รายหนึ่งรายสองรายสามนะครับ แล้วผู้ว่านะครับหลังจากติดเชื้อเนี่ยรายที่สี่ ผมถามน้องว่า ถ้าปิดหมู่บ้านเนี่ย เป็นอำนาจของใคร นะครับน้องตอบว่าเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดผมถามตอนกลางคืน อีกวันรุ่งขึ้นบ่ายสาม ผู้ว่าประกาศปิดหมู่บ้านทันที นะครับเพราะว่าคือคือผมก็ทำงานเนี่ยคือคือ ผมประชาสัมพันธ์บอกลูกบ้านว่าเอาละ วันนี้เอาตำแหน่งเป็นเดิมพันนะครับ ว่าถ้าผมไม่สามารถ แก้ปัญหานี้ได้ผมลาออกทันทีนี่คือ วันแรก ที่ หลังจากประชุม เอ่อเพื่อกำหนด พื้นที่ที่จะปิดหมู่บ้านทั้งหกสิบห้าหลังคาเรือน พอกลับมาจากท่านนายอำเภอนะครับผมมาประชาสัมพันธ์เลย นะครับว่าถ้าไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ผมลาออกทันที นะครับ คือนั้นหลังจากเรากำหนดจุดตื่นเช้านะครับ ก็ลงพื้นที่ทั้งหมดเลยว่าเรากำหนดได้สี่จุด ที่โชคดีที่สุด สี่ร้อยสี่สิบสามหลังคาเรือน ผมรู้ว่ากลุ่มเสี่ยงอยู่ตรงไหน เพราะผมได้ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรค กลุ่มเสี่ยงสูงกลุ่มเสี่ยงต่ำผู้ติดเชื้ออยู่ตรงไหนบ้าง ฉะนั้นการกำหนดพื้นที่ที่จะปิดหกสิบห้าหลังคาเรือนมันเป็นประโยชน์ นะครับอันนี้คือคือ ปัจจัยสำคัญเลยของโลกนี้ นะครับถ้าเรารู้ว่ากลุ่มเสี่ยงทั้งหมดอยู่ตรงไหน วันนี้ถ้าปิด สี่ร้อยสี่สิบสามหลังคาเรือน เป็นอะไรที่ยุ่งยากที่สุดและทำงานยากเพราะเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่
ค่ะ ขออนุญาตถามค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนใจที่ท่านผู้ใหญ่ได้ให้กับคนในชุมชน ผู้ใหญ่สร้างยังไงคะ ที่จะไม่ให้คนในชุมชนเนี่ยเกิดความตื่นตระหนก
คือคือผมเนี่ยประชาสัมพันธ์ตลอดเนาะว่า เหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย วันนี้วันนี้พอดีเห็นเห็นยามานั่งอยู่นะครับผู้ป่วยเรามานั่งอยู่ ผมบอกเลยว่าวันนี้เหตุมันเกิดแล้วเราไม่ต้องโทษใคร นะครับเพราะมันเกิดไปแล้วนะครับเราไม่ต้องโทษใคร ทุกคนเนี่ยนะครับต้องก้าวข้ามไปให้ได้ นะครับวันนี้ เราต้องให้กำลังใจกันไม่ว่าคนอยู่ในพื้นที่ที่ถูกปิด คนอยู่นอกพื้นที่นะที่ไม่ได้ถูกปิด นะครับทุกคนต้องให้กำลังใจกัน ผมประชาสัมพันธ์ทุกวัน วันนี้นะครับได้สองวัน วันนี้ได้สามวัน วันนี้ได้ห้าวัน นะครับเราจะต้องก้ามข้าม ก้าวข้ามไปด้วยกัน วันประมาณสักเอ่อได้สักสิบวันเนี่ย ผมบอกเลยว่า แม้ผมจะแลกด้วยชีวิต ผมก็ยอมนี่คือเสียงตามสายที่ผมประกาศลั่นด้วยวาจาว่าแม้ผมแลกด้วยชีวิต ผมก็ยอม นะครับ
นี่ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความทุ่มเทนะคะของผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนนะคะที่จะดูแลลูกบ้านและที่สำคัญคือการสร้างความตระหนักรู้การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนและที่สำคัญคือลดความตระหนกในชุมชนนะคะและการช่วยเหลือล่ะคะท่านผู้ใหญ่ช่วยเหลืออะไรกับคนที่ได้รับผลกระทบบ้างคะ
คราวนี้นะครับหลังจากจากที่ท่านผู้ว่า ร่วมประชุมกำหนดแนวทางว่าหกสิบห้าหลังคาเรือนเนี่ยเราจะดูแลอย่างไร อาหารการกินต่างๆจะอยู่อย่างไร นะครับก็ดี ผู้ว่าท่านก็กำหนดอยู่ที่ท้องถิ่นนะครับซึ่งเทศบาลตำบลด่านเกวียนเนี่ยนะครับเป็นคนจัด อาหารสามมื้อ สำหรับหกสิบห้าหลังคาเรือน ซึ่งเราได้รับโรงครัวจากกองทัพบกนะครับที่มาประกอบอาหารที่สำนักงานเทศบาลตำบลด่านเกวียน นะครับ อาหารเช้ากลางวันเย็น สิ่งที่ เกิดขึ้นในชุมชนและ เป็นอะไรที่ภูมิใจที่สุดคือ คนไทยครับน้ำใจคนไทย เราจะเห็นเวลาเราตกทุกข์ได้ยากเนี่ยนะครับความท่วมท้นจากคนที่ช่วยเหลือเรา ทุกวันจะมีอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย นะครับบริจาคเราทุกวัน นะครับและผมก็ประชาสัมพันธ์ทุกวันว่าวันนี้ มีใครบ้างบริจาคอะไรไป ที่ที่ที่ ที่เกิด ด้วยแรงผลักดันคนรอบนอกบางคนครอบครัวเนี่ย ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแต่เขาสามารถจะแกง บอนลักษณะอย่างเงี้ยนะครับใส่ถุงหกสิบห้าหลังคาเรือน นะครับเป็นเอ่อ คือคือทุกคนเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนให้ให้ทุกอย่างนะครับ อาหารเนี่ยเป็นขนมครกเนี่ยนะครับขนมครกที่เขาทำแล้วก็ส่งลงพื้นที่ หกสิบห้าหลังคาเรือนแล้วเนี่ยไม่ใช่คนที่ร่ำรวยอะไรนะครับแต่ว่าน้ำใจน้ำใจพี่น้องเราที่อยู่ ข้างเคียง นะครับ ผมมีความแรกเลยเนี่ย แรกเลยเนี่ยยังไม่ปิดหมู่บ้านนะครับ เอ่อพอดีเอ่อบริษัท Korat อนันตภัณฑ์เนี่ยทราบข่าว เขาก็บริจาคข้าวสารอาหารแห้งพวกมาม่าพวกอะไรต่างๆเนี่ยสองคันรถ ซึ่ง ผมทำเป็นถุงยังชีพเนี่ยลงไปก่อนในกลุ่มกลุ่มที่ยังไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่าผมประเมินแล้วว่ากลุ่มตรงเนี้ยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ รอบแรกเลยเนี่ยผมลงถุงยังชีพลงไปก่อนเลย โดยที่ผู้ว่ายังไม่ประกาศปิดหมู่บ้าน นะครับ
ก็นี่นี่คืออีกหนึ่งน้ำใจนะคะที่ท่านผู้ใหญ่บอกว่าเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้เมืองไทยผ่านพ้นวิกฤตโควิดนะคะในช่วงนี้และที่สำคัญเราจะก้าวผ่านไปพร้อมกัน New Normal Korat เราจะก้าวผ่านปัญหาไปพร้อมกันค่ะขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากเลยนะคะ วัคซีนใจเริ่มต้นจากตัวเราค่ะคิดดี